ห้องนี้มีทั้งเป่าแอร์ทั้งเป่าพัดลมเลยนะ เหมาะสำหรับ เวลาอยู่หน้าร้อน หน้าร้อนนี่เข้ามาในนี้เย็นฉ่ำนะคะ แต่ถ้า อย่างเงี้ยมันหน้าฝนนะ มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมาก ทั้งเปิดแอร์ทั้งเปิดพัดลมเลย หนาวเยือกเลย มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และกดของขวัญให้ด้วยนะคะ เอาล่ะอาจารย์ท็อปเป็นหน้าที่ของอาจารย์ท็อปแล้วเอาอาจารย์ท็อปมันปากไม่ว่าง อาจารย์เอาลองพูดเอง
ได้เวลากินเขาแล้ว
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ กดเคาะใจเคาะจอเพียงคนละ 9,999 ใจ กดของขวัญออกไปเพียงคนละ 9,999 ชิ้น สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครู บ้านเขียวโอสริ15หรือโอสริ16นะคะ OHSIRI 15หรือ OHSIRI 16ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเน ใช่ไหม ณัฐพร คุณเนค่ะแฟนเก่ารู้สึกยังไง หลังที่ได้เจอกันวันนี้คะ?